ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับในวันที่มีฟุตบอลเตะนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยนะฮะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องไว้ด้วยละกันนะครับถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปไว้ด้วยละกันนะฮะ
Okay.
ส่วนใครที่อยากได้นะครับ ช่องที่ดูฟุตบอลนะฮะก็แอดมาได้นะครับใน LINE แอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ตรง description ได้เลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับลิเวอร์พูลของเราทำให้ผิดหวังเหลือเกินนะครับคาบ้านนะฮะ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับด้วยรูปเกมที่ ดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามีความผิดพลาดกันเยอะมากนะครับนะก็ผิดหวังกันไปนะครับแต่สำหรับผลการ ให้ทัศนะไว้ก็ดีนะครับเลเวอร์คูเซ่นก็ เอาชนะไปได้4-1นะครับส่วนนอต
Okay.
ฟูแล่มก็เสมอไป1-1ส่วนลิเวอร์พูลก็แพ้คาบ้านไปตามคาดหรือเปล่าไม่รู้ฟอเรสต์เล่นดีมากๆนะครับเมื่อวานนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าฟอเรสต์เล่นดีมากๆส่วนนักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนนะครับเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นโมซาล่าหรือดีอาร์ตนะครับซึ่งไม่ผ่านโอลา ไอน่าเลยนะครับนะที่ผมบอกไว้แล้วว่าตัวนี้ตัวทีเด็ดของเขาเลยจริงๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึงทางด้าน ดิโก้โจต้านะครับก็ไม่สามารถประสานงานกับแนวรุกได้เลยนะฮะมีจังหวะเน่งๆก็ยิงไม่ได้ซะงั้นนะฮะโดนกองหลังของทางด้านฟอเรสต์นะครับเบียดบังไปได้หมดเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนัดหน้าเอาใหม่นะครับสำหรับสาวกหงส์แดงอย่างเรานะฮะก็ตามเชียร์กันต่อไปแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังไม่เป็นไร เราก็ยังแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองยังเหลืออีกตั้ง 34 นัดนะครับรอรุ้นกันต่อไปและอย่าลืมเชียร์กันด้วยนะครับในวันที่ 18 นะฮะเจอกับทางด้าน AC มิลานนะครับบุกไปที่อิตาลีนะครับกรุงมิลานนะครับเอาละวันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกนะครับอันนี้ผมลง เวลาผิดไปหน่อยนะครับก็จริงๆนะครับ มอนซ่าที่เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับจะเตะในเวลา 01:45 น.นะครับผมดันไปลงเวลา 20 นาฬิกานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ก็มาให้ทัศนะคู่นี้ไว้เลยว่าน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปดูสถิติของคู่นี้นะครับในการพบกันนะครับ ในการพบกัน4นัดล่าสุดเลยนะฮะมอนซ่าเอาชนะทางด้านอินเตอร์มิลานไปได้1ครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้2ครั้งและเสมอกัน1ครั้งนะครับส่วนทางด้านผลงานของ AC มอนซ่านะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับในการเปิดฤดูกาลนี้นะฮะเสมอไป2และแพ้ไป1นะครับ ส่วนทางด้าน อินเตอร์มิลานนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับจากการลงเล่น3นัดเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ชนะไป2นะครับและเสมอ1นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับก็ ทางด้าน อินเตอร์มิลานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนมอนซ่าก็น่าจะ ใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆนะครับในการลงเล่นนะฮะแล้วก็ความน่าจะเป็นของเกมนี้ ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับก็มี ฟุตบอลที่จะต้อง ทำศึกหนักนะครับในการที่จะต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะต้อง ถนอมร่างกายไว้หน่อยนะครับชนะแน่นะฮะแต่ว่า อาจจะชนะไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นขอเชียร์ไปที่มอนซ่าดีกว่านะครับคู่นี้และที่สำคัญวันนี้พลาดไม่ได้นะครับลอนดอนดาร์บี้ <laughs> ลอนดอนดาร์บี้นะครับนะพลาดไม่ได้เลยศึกศักดิ์ศรีนะครับระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับแหมวันนี้เจอกันถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนะครับ ก็ดูตามสถิตินะครับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยชนะได้3ครั้งนะครับจาก10นัดนะฮะแล้วก็อาร์เซนอลชนะไปได้5นะครับและเสมอกันไป2ครั้ง นะครับ ส่วนผลงานนะครับของท็อตแนมฮอสเปอร์3นัดล่าสุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็มีครบนะครับมีทั้งชนะเสมอแพ้นะครับ โดยนัดล่าสุดก็คือแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับส่วนการเอาชนะ เอเวอร์ตันได้4-0ในบ้านนี้ก็ถือว่าไม่ใช่งานยากอะไรนะครับนะ ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับนัดที่แล้วนะครับมีความเสียหายอย่างยิ่งเลยนะครับโดยการ ที่ดีแคนไรท์นะครับโดนใบแดงนะครับจากการเสมอกับไบรตันไป1-1นะครับก็จะทำให้นัดนี้ไม่มีดีแคนไรท์และยิ่งหนักไปกว่านั้นนะครับ โอเดนการ์ดนะครับกองกลางตัวเก่งนะครับตัวทำเกมของเขานะฮะก็ ต้องพลาดลงสนามนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บจากการไปรับใช้ชาติ ของนอร์เวย์มานะครับก็ทำให้ขาดตัวผู้เล่นหลักๆสำคัญ2ตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผลงานนะครับ3นัดล่าสุดชนะ2นะครับแล้วก็เสมอ1นะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับก็ต้องมีโปรแกรมที่จะต้องเล่นนะฮะเช่นเดียวกันกับทางด้าน เอเวอร์ตันไม่ใช่ท็อตแนมฮอสเปอร์เช่นเดียวกันนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยกลางสัปดาห์เนี่ยจะต้องเจอกับโคเวนทรีนะครับในฟุตบอลลีกคัพนะฮะส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับต้องไปเยือนอัตแลนตานะครับทีมแกร่งจากทางด้าน อิตาลีนะครับก็ต้อง ดู ดูว่าจะต้อง ถนอมไหมนะฮะ ดูแล้ววันนี้ทางด้านสเปอร์น่าจะมีภาษีดีกว่านะครับอย่างตัวผู้เล่นแม้ว่าทางด้านอาร์เซนอลจะขาดทางด้าน เคซุสนะครับ พิแคนไรโอเดนการ์ดนะครับโมริโน่นะฮะรวมไปถึงกองหลังอย่างคาราฟิโอรี่นักเตะตัวใหม่นะครับ ยูแรนเทียนี่นะครับแล้วก็โทมิยาสึนะฮะก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้อยู่แล้วส่วนทางด้านสเปอร์ก็หนักกว่านะฮะ ริชาริสันนะฮะก็บาดเจ็บแล้วก็ดาวยิงตัวใหม่นะครับโซรังเก้ก็เจ็บนะฮะ แล้วก็กองกลางอย่างอีฟบิซูมานะครับก็เจ็บไปอีกคนหนึ่งนะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่ามิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับจะ ทดสอบความฟิตผ่านหรือเปล่านะครับถ้าผ่านก็น่าจะเป็นผลดีกับทางด้าน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ส่วนความเห็นของผมในคู่นี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลนะครับคงต้องเล่นแบบประคองตัวนะครับแล้วก็คอยใช้จังหวะดีๆโต้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แน่นอนส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่มีอะไรจะเสียนะครับก็ศึกศักดิ์ศรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ในบ้านนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะเอาชนะทางด้าน อาร์เซนอลไปได้นะครับโอเคคู่นี้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสำหรับดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอนนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับถ้าใคร อยากดูคู่นี้ก็แอดเข้ามาได้นะครับใน LINE แอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะรับรองไม่พลาดแน่นอนนะครับผม เอาละส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ข้ามไปที่ฟุตบอลสเปนนะครับลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับ คีโรนานะครับทีมน้องใหม่มาแรงหน้ามนเหลือเกินนะฮะเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับที่เต็มไปด้วยบรรดาดาวรุ่งนะครับที่ฟอร์มจัดจ้านนะครับเด็กนรกทั้งนั้นเลยนะครับส่วนคีโรนาก็เช่นเดียวกันนะครับก็ ทำทีมได้ดีขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อนะครับนะขึ้นมา เล่นในลีกได้เพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับก็ สามารถไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกได้เลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วได้ อันดับ3นะฮะก็ ทำได้ดีอันดับ3หรืออันดับ2ไม่รู้จะไม่ได้โอเค ว่ากันไปส่วนสถิตินะครับในการพบกันของคู่นี้นะครับ8นัดล่าสุดเลยเนี่ยในลีกสูงสุดนะครับ ทางด้านคิโรนานะครับชนะบาร์เซโลนาไป2ครั้งส่วนบาร์เซโลนาก็ชนะคิโรนาไป4ครั้งนะครับและเสมอกันไป2ครั้งนะฮะ ส่วนผลงาน4นัดล่าสุดของคิโรนานะครับชนะ2นะครับเสมอ1และแพ้ไป1ครั้งนะครับ ส่วนทางด้าน บาร์เซโลนานะครับ ชนะรวดนะครับใน 4 นัดนี่เลยนะฮะแล้วก็นัดล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มโหดจริงๆนะครับเปิดบ้านเอาชนะบายาโดริดไปถึง7-0นะครับโอ้โห ดาหน้ายิงกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผล โปรแกรมการแข่งขันกลางสัปดาห์นะครับทางด้านคิโรนาต้องบุกไปเยือนทีมแกร่งจาก ฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็ ต้องดูว่าจะเต็มที่กับนัดนี้ไหมส่วนทางด้านบาร์เซโลนาไปเยือนโมนาโกไม่ใช่งานหนักเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าก็ไปที่ทางด้านฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับทางด้านของ กิโรนาก็ขาด โรเมอูนะฮะอันนั้นก็เป็นเด็กเก่าของทางด้านบาร์เซโลนาเช่นเดียวกันส่วนทางด้าน บาร์เซโลนานะครับก็ขาดเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เฟอร์มินมารินนะครับแล้วก็แฟรงกี้เดยองนะครับแล้วก็มาร์คเบอร์นาลนะฮะ ในตำแหน่งกองกลางนะครับ ส่วนกองหลังคนสำคัญนะครับแอนเดรสคริสเตนเซนนะครับก็ไม่สามารถลงได้แต่ก็มีตัวผู้เล่นที่เข้ามาทดแทนได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น บันเด้นะครับมาตินเนสนะครับนะพวกนี้นะครับแล้วก็ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดๆเลยนั่นคือชูกุนเด้นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับทางด้าน บาร์เซโลนาก็ประกอบไปด้วยเปรดี้นะครับแล้วก็ มาร์ค ตอรัสนะครับนะ แล้วก็ดานี่โอโมนะฮะส่วน แนวรุกก็มีทั้งลามียามาลนะครับราฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านคิโรนาเจ้าบ้านก็คงต้องพึ่งไปทางด้าน ตัวหลักๆอย่างทางด้าน แดนนี่ฟันเดอร์เบกหรือเปล่าที่พึ่งมาจาก ลิเวอร์พูล ไม่ใช่ไม่ลิเวอร์พูลดิมาจากทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะโอเค นั่นแหละแล้วก็คนอื่นๆอีกนะฮะก็ เป็นทีมที่เล่นด้วยกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นไบรอันกิลนะฮะ ที่ได้มาจากทางด้านสโมสร ได้มาจากทางด้านสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็ เอเลล่านะครับนะ ก็นั่นแหละฮะก็ต้องดูกันก่อนนะครับเนาะ <laughs> ส่วนความเห็นของผมในคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่ามากๆแต่ว่าไปเล่นในบ้านกิโรนาน่าจะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับแต่คู่นี้ยังมองว่าบาร์เซโลนาน่าจะเฉือนเอาชนะกิโรนาไปได้นะครับด้วยความเขี้ยวและความ จะเรียกว่า ความเหนือชั้นมากกว่านะครับ แล้วก็ความเด็ดขาดมากกว่าของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ เพียงลูกเดียวเท่านั้นน่าจะเอาชนะไปได้ ขอเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาดีกว่านะครับ ในคู่นี้ อ่ะก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับความเห็นของผมนะครับ ในคู่แรกก็ขอเชียร์ไปที่มอนซ่านะครับ คู่ที่ 2 ก็เชียร์ไปที่ซาเปอร์นะครับ แล้วก็คู่ที่ 3 เชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับ เลือกเชียร์กันตามใจตามสบายได้เลยนะครับ เป็นเพียงทัศนะในการร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ ฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ใครที่อยากดูการถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับ ก็แอดกันเข้ามาได้นะครับนี่แหละแอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองได้ดูกันทุกคู่แน่นอนทุกลีกดังครบทุกลีกนะครับโอเค ส่วนวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ กดถูกใจช่องไว้ด้วยละกันนะฮะ ส่วนใครที่ชอบคลิปที่ผมทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกัน ส่วนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็ดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน วันถัดๆไปนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ